ธรรมจักรธรรมกึ่งพุทธกาลบทที่ 9 ในเย็นของวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2566 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถามถึง การทำผิดศีล ข้อที่7ในศีล8นะเจ้าค่ะ คือการที่เรา ทำผิดศีล โดยการดูหนังฟังเพลง ดูละคร หรือว่าตกแต่งร่างกาย ให้เกิดความสวยงาม ทำให้เกิดความลุ่มหลง ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าเรา เป็นผู้สมาทานศีล8ตั้งสัจจวาจารักษาศีลอุโบสถแล้ว แต่ว่าเรายังทำผิด ในศีลข้อ7บกพร่องด้วยการกระทำเหล่านี้ จะเกิดผลไม่ดีอย่างไร กับเราบ้างหรือเจ้าคะ และถ้าหากว่าเรา รักษาศีลข้อนี้ได้ ตามที่สมาทานไว้นั้น จะเกิดคุณประโยชน์ อะไรกับเราบ้าง ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมอธิบายธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง เพื่อน้อมไปเผยแผ่ ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจพิจารณาศีลข้อนี้ ให้ดีให้เข้าใจ แล้วลูกก็จะเข้าใจว่า เหตุใดจึงต้องรักษา การไม่รักษาศีลข้อนี้นั้น จะทำให้เกิดโทษอย่างไรกับเรา การรักษาศีลข้อนี้ได้ จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างไรกับเราบ้าง พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ศีลข้อนี้ก็มีความสำคัญมากลูก เพราะการที่เราออกบวช หรือตั้งใจที่จะเป็นนักบวชนั้น ก็เพื่อที่จะ ลดละซึ่งการลุ่มหลง ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆลดละต่อกามคุณทั้งห้า การที่เราออกบวชไปแล้ว แต่ไม่ได้ละกามคุณทั้งห้า คือการลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้น ย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร ต่อให้จะบวชเป็นร้อยปีก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรลูก แต่ถ้าหากว่าเรานี้ ออกบวชแล้ว ตั้งใจที่จะศึกษาธรรมบำเพ็ญ อยู่ในเพศของนักบวช ปฏิบัติอยู่ในกรอบแห่งศีลเนกขัมมะ ในศีลอุโบสถนั้น และเราสามารถ ที่จะรักษาศีลได้ มีจุดมุ่งหมายคือการลดละซึ่ง กิเลสตัณหาคือความลุ่มหลง ในกามคุณทั้งห้า คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนั้น ย่อมทำให้เรานี้ ทำประโยชน์ได้มากในการบวช แม้จะบวชพรรษาเดียวก็เกิดประโยชน์ แม้จะบวชแค่ปีเดียวก็เกิดประโยชน์ เพราะจะทำให้เราสามารถ มุ่งสู่การลดละกิเลสได้มาก และศีลข้อนี้ ที่เราตถาคตได้บัญญัติเอาไว้ ก็เพื่อป้องกันให้ลูกทั้งหลายนั้น ไม่ลุ่มหลงไม่จมอยู่ใต้อำนาจ แห่งความลุ่มหลงด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย เพื่อให้ลูกทั้งหลายลดละ ซึ่งการ จมอยู่กับกามคุณทั้งห้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย บุคคลผู้รักษาศีลข้อนี้ได้ ย่อมเกิดประโยชน์อันสูงสุดจนถึงนิพพาน บุคคลผู้รักษาศีลข้อนี้ไม่ได้ ย่อมจมอยู่ใต้อำนาจ แห่งกิเลส แห่งความลุ่มหลง ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย เมื่อลูกได้เข้าใจถึงเหตุและผล ของการรักษาศีลข้อนี้แล้ว ก็ลองมาพิจารณาธรรมแต่ละข้อ ให้เข้าใจธรรม ทั้ง9ประการนี้ทั้งหมด แล้วลูกก็จะเข้าใจเพิ่มเติม ในเรื่องของการรักษาศีลข้อที่7พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงพิจารณาธรรมในประการที่หนึ่ง อย่างนี้เถิดว่า องค์พระพุทธเจ้ามีเหตุมีผล ในการบัญญัติศีลแต่ละข้อ การที่เราสมาทานศีล ต่อหน้าองค์พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ก็เพื่อจะรักษาศีลเหล่านั้น ด้วยสัจจะอธิษฐานที่ได้ตั้งสัจจะเอาไว้ เพื่อป้องกันภัย ให้แก่ตนตามศีลแต่ละข้อ ซึ่งถ้าหากว่าเรา สมาทานศีลไปแล้วสักแต่ว่าสมาทานศีลไป ไม่รักษาไม่ทำตามกฎระเบียบแห่งศีล ก็ย่อมจะเป็นโทษเป็นกรรมแก่เรา ทำให้เราผิดสัจจะวาจาต่อองค์พระพุทธ องค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ทำให้เราไม่น่าเชื่อถือ ทำให้เราทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จ เพราะพูดอย่างทำอย่าง พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ผลกรรมย่อมส่งผลให้เราเป็นคน ไม่น่าเชื่อถือพูดจาแล้ว ไม่น่าเชื่อ ไม่มีสัจจะในวาจาที่ได้กล่าวไป ทำให้เรานี่ เป็นบุคคลผู้ที่ ทำสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จลูก ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า เราตถาคต ตั้งกฎข้อนี้ขึ้นมาก็เพื่อป้องกันให้ทุกคน ไม่จมอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสตัณหา คือการพัวพัน มัวเมารุ่มหลงอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อยู่กับความลุ่มหลงในกายในการปรุงแต่ง ในกายนี้ในตัวตนนี้ บุคคลผู้ใดก็ตาม สมาทานศีลแล้วไม่อยู่ในกรอบแห่งศีล ก็ย่อมต้องจมอยู่เป็นทาสแห่ง กิเลสตัณหาต่อไป ย่อมต้องจมอยู่ใต้อำนาจ แห่งความลุ่มหลงด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็จะยังคงหลงในกายตกแต่งร่างกาย ด้วยเครื่องประดับเครื่องหอมต่างๆให้เกิดความหลงในกายของตน ให้ผู้อื่นก็หลงในกายของตน ก็ยังจะคงหลง ไปกับเสียงที่ไพเราะ หลงไปกับสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เป็นสิ่งหลอกล่อ ให้เราลุ่มหลง ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆในที่สุด เราก็จะถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีจนเกิดกิเลสเพิ่มมากขึ้น ทำผิดศีลผิดธรรม บกพร่องในการ เป็นนักบวชและในที่สุดก็จะต้องร้อนรุ่ม จนต้องสึกออกไปอย่างนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นบุคคลผู้รักษาศีลข้อนี้ไม่ได้ ย่อมจมอยู่กับกิเลสตัณหา ย่อมจะเป็นเหตุเปิดทิศทางให้กิเลสตัณหา ไหลเข้ามาเพิ่ม ย่อมไม่สามารถที่จะอยู่ในเพศของนักบวชได้ ไม่สามารถบำเพ็ญปฏิบัติ ด้วยความสงบสุขต่อไปได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ศีลแต่ละข้อนั้น เราตถาคตก็บัญญัติไว้เพื่อป้องกันรูรั่วแห่งการทำความดี หากว่าลูกนั้นไม่สามารถ อยู่ในกรอบของศีลข้อนี้ได้ ก็แปลว่าลูกนั้น บกพร่อง ในการอุดรูรั่วแล้วหนึ่งข้อหนึ่งรู ในที่สุดความดีของลูก ก็จะ มีรูรั่วทำเท่าไรก็จะไม่เต็ม ในที่สุดก็จะมีรูรั่ว ทำให้สิ่งไม่ดีไหลเข้ามาได้ และในที่สุดลูกก็จะต้องจมลงไปสู่ ทะเลทุกข์จมลงไปอยู่ ใต้อำนาจของกิเลสตัณหา ฉะนั้นการสมาทานศีล แต่ไม่รักษาศีลย่อมเป็นเหตุให้เกิดรูรั่วแห่งการทำความดี ความดีนั้นย่อมจะไม่เต็มไม่สำเร็จลูก ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้สมาทานศีลแปดแล้ว ไม่รักษาศีลข้อเจ็ด ก็จะทำให้บุคคลผู้นั้น ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างสงบสุข ไม่สามารถ ที่จะบำเพ็ญปฏิบัติได้อย่างก้าวหน้า ไม่พัฒนาในการปฏิบัติโลก เพราะศีลข้อที่เจ็ด คือศีลข้อที่ป้องกันกิเลสตัณหาโดยตรง หากว่าลูกยังปล่อยให้ตนถูกกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ จิตใจของลูกจะรุ่มร้อนเร่าร้อน มีแต่สิ่งที่ จะนำพาให้ลูกนั้นจมอยู่กับ สิ่งที่ผิดสิ่งที่พลาด พาให้ลูกนั้นถอดถอนตนห่างออกจากการบำเพ็ญ ที่สงบสุข ลูกนั้นก็จะไม่สามารถ เกิดความสุขความเจริญในการบำเพ็ญปฏิบัติ เพราะการออกบวชการบำเพ็ญไปเพื่อลดละ ซึ่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละลูก ให้เห็นกายตนไม่สวยไม่งาม เห็นกายผู้อื่นไม่สวยไม่งาม ให้ตนนั้นเห็น อสุภะในกายตนในกายผู้อื่น ให้ผู้อื่นนั้นเห็นความไม่สวยไม่งามในกายตน คลายความลุ่มหลงแห่งกาย คลายความลุ่มหลง แห่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆฉะนั้นจึงไม่ควรดูหนังฟังเพลงร้องเพลง ดูละครตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับเครื่องหอมต่างๆเช่นนี้ละลูก จะได้ ไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำจิตใจของตน พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย สี่ประการที่ได้กล่าวไปแล้วนี้ คือโทษ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่รักษาศีลข้อที่เจ็ดนี้ ต่อไปทำในประการที่ห้า สิ่งที่เป็นคุณถ้าหากว่าลูกนั้น สามารถรักษาศีลข้อที่เจ็ดของศีลแปดได้ ก็จะทำให้ลูกนั้น เป็นบุคคลผู้ที่มีสัจจะในวาจา ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เพราะเป็นคนพูดจริงทำจริงไม่เสียสัจจะ ต่อองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เสียสัจจะต่อตนเอง ลูกจะเป็นบุคคลผู้น่าเชื่อถือ มีความเคารพมีบุคคลเคารพยกย่อง เชื่อถือในตัวของลูก และลูกทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่6บุคคลผู้รักษาศีลข้อ7ของศีล8ได้ ย่อมจะทำให้ลูกนั้น สามารถ อยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหาได้ เพราะลูกเริ่มต้นจากการที่ ปล่อยร่างกาย ปล่อยความลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในตน ในผู้อื่น ไม่หลงในกายแห่งตนไม่ให้ผู้อื่นหลงในกายแห่งตน ไม่หลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆลูกย่อมสามารถ ฝึกฝนตนเองให้ลดละกิเลสได้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจะทำให้ลูกนั้น ประสบความสำเร็จอยู่เหนือกิเลสได้ในสักวันหนึ่ง เป้าหมายแห่งการบวช ย่อมจะมีชัยชนะ ตามเป้าหมาย ได้ในวันหนึ่ง เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่7หากลูกสมาทานศีล8แล้ว รักษาศีลข้อ7ได้เป็นอย่างดี ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้ความดีของลูกไม่รั่วไหล ทำให้สิ่งไม่ดีไม่ไหลเข้ามา ความดีของลูกจะเติมเต็ม ความดีของลูก จะนำพาลูกข้ามฝั่งแห่งทะเลทุกข์ได้ จะทำให้ลูกนั้นถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่8ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ตั้งใจบำเพ็ญปฏิบัติ รักษาศีลข้อที่7ได้เป็นอย่างดี ย่อมเป็นบุคคลผู้ที่สามารถ บำเพ็ญได้ดีเจริญก้าวหน้าในการบำเพ็ญ สามารถลดละกิเลสตัณหา จนสำเร็จเป็นขั้นขั้น ประสบความสำเร็จสูงสุดในการบำเพ็ญ เพราะสามารถลดละ ซึ่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆกิเลสตัณหาเหล่านั้นได้อย่างแท้จริง เช่นนี้ล่ะลูกเอ๋ย ความสำเร็จย่อมจะก่อเกิดขึ้น นี่คือคุณประโยชน์4ประการ ที่ถ้าหากว่าลูกทั้งหลายรักษาศีลข้อนี้ได้ ต่อไปทำในประการที่9ลูกทั้งหลายจงพิจารณาโดยรวมอย่างนี้เถิดว่าการออกบวชเพื่อละซึ่งกามคุณทั้งหลาย เพื่อหมดกิเลส นั่นคือเป้าหมายเดียวแห่งการออกบวช และศีลข้อนี้เขาบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันการเพิ่มกิเลส และเพื่อที่จะได้ลดกิเลส หากลูกทั้งหลายรักษาได้ ย่อมจะเกิดประโยชน์อันสูงสุดทำให้ลูกถึงซึ่งนิพพาน หากลูกรักษาไม่ได้ ลูกก็จะจมอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสตัณหาต่อไป จะกลายเป็นคนเสียสัจจะ จะกลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือทำสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จ กลายเป็นบุคคลผู้จมอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสตัณหา กลายเป็นบุคคลผู้มีรูรั่วแห่งการทำความดี กลายเป็นบุคคลผู้ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แต่ถ้าหากว่าลูกรักษาได้ ลูกก็ย่อม จะเป็นบุคคลผู้มีสัจจะในวาจา ทำสิ่งใดประสบความสำเร็จ เป็นผู้อยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหา เป็นลำดับจนถึงลำดับสูงสุดคือพ้นทุกข์ อยู่เหนือกิเลสอย่างแท้จริง เป็นผู้ที่มี การอุดรูรั่วเป็นอย่างดีแล้ว เป็นผู้ที่สามารถ บำเพ็ญสำเร็จเป็นขั้นขั้นไปจนถึงซึ่ง ความสำเร็จอันสูงสุด เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นสิ่งที่เราตถาคตได้บัญญัติเอาไว้ ได้ทำเอาไว้ย่อมมีเหตุมีผล มีความสำคัญอยู่มาก แม้มองผิวเผินก็จะเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ในความเป็นจริงนั้น ถ้าหากว่าเรารักษาศีลข้อนั้นๆได้ ก็ย่อมจะเกิดคุณอนันต์แก่เรา ถ้าหากว่าเราบกพร่องในศีลข้อนั้นๆ ก็จะทำให้เกิดโทษมหันต์แก่เราได้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อลูกทั้งหลายเป็นผู้มีปัญญารู้ตื่น ได้สดับฟังธรรมเหล่านี้แล้ว ก็คงพอจะเข้าใจว่า เหตุที่ต้องรักษาศีลด้วยเหตุใด เหตุที่ต้องไม่บกพร่องในศีลก็ด้วยเหตุใด ลูกทั้งหลาย ก็จะได้รู้และเข้าใจถึงเหตุและผล ว่าทำสิ่งใดเกิดผลอย่างไร ไม่ทำสิ่งใดจะเกิดผลอย่างไร พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย นี่ก็เป็นกฎแห่งกรรม9ชั้น ของเรื่องศีล7ห้ามตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับเครื่องหอมต่างๆห้ามดูหนังฟังเพลงร้องเพลง ห้ามทำในสิ่งที่จะก่อให้เกิดความลุ่มหลง ในกายตนกายผู้อื่นผู้อื่นหลงในตน ตนนั้น ห้ามทำในสิ่งที่จะหลงในกายของผู้อื่น ปล่อยจิตปล่อยใจให้เพลิดเพลินไปกับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย เมื่อลูกได้สดับฟังธรรมเหล่านี้แล้ว พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมธรรมนี้ไปพิจารณาให้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง และเผยแผ่บอกต่อแก่จิตทั้งหลายให้เข้าใจตาม เพื่อจะได้รู้เหตุ รู้ผลในการรักษาศีลข้อที่7นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนเอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะสาธุ